ดีครับอ้าวผมขอบคุณชาวเน็ตมึงว่า
สวัสดีครับผม
ผมชื่ออะไรบอกมา ผมมาตัดผมกับช่างอ้อนอีกแล้ว
ครับ
คุยไปเลยมันก็เป็นไลฟ์สดแหละ
ลองทรงต่ำนะครับ
มาแป๊บเดียว
ยังไม่ได้ทาลิปเลย
มาสนะมานี่มายืนตรงนี้มาคุมผ้าเนี่ยเดี๋ยวสนะมาแป๊บเดียว ครับมีกองเชียร์ด้วยครับชาวเน็ตครับเดี๋ยวไม่ต้องหัวเราะมานี่ ยืนคุยก่อนทำท่าคุมผ้าอันนี้ผมรับสมัครช่างใหม่มาคนหนึ่ง
เอาแวนทำต่ำ
ทีนี้ผมก็เลยให้เขาคุมผ้าให้นะครับช่างใหม่คนนี้เขาเป็นคนดีมากเลยดูนะครับหันหน้าให้ดูให้ตรงๆเลยครับเนี่ย อันนี้ชาว FC ขอมาว่าจะตัดเป็นรองทรงกลางเนาะครับเนาะ
ครับ
รองทรงกลาง
ต่ำครับต่ำต่ำ
รองทรงต่ำใช่ไหม FC
ค่ะ
เอาคุมผ้าให้เสร็จเอาคลิปมาหนีบนั่น
กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
ตัวสีม่วง
เอากี่ตัว
ครับนั่นแหละหนีบตรงนี้หนีบตรงนี้
เอากี่ตัว
นี่มาหนีบตรงนี้
ไปสร้างออนสอน
ไม่สอนล็อกอันนี้เขาเป็นลูกศิษย์ใหม่
อ๋อลูกศิษย์ใหม่ของอาจารย์นะครับ
ครับลูกศิษย์ใหม่ของอาจารย์ อาจารย์ก็ใช้เบอร์นี้นะครับนี่บวกกับเบอร์หนึ่ง ดูนะครับนี่เบอร์หนึ่ง สวมฟันกันเข้าไป แล้วก็ใช้หวีสร้างแบบ หาหวีสร้างแบบก่อนตอนนี้ช่างอ้อนหาไม่เจอ นี่ต้องหลบอย่างนี้ ดูนะครับวิธีตัดผมให้ดูชัดๆเลย รองทรงสูงนี่ก็คือหมายความว่าอย่างนี้
ต่ำครับต่ำต่ำ
ครับต่ำเขาบอกว่าต่ำนะครับนี่เอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์หวีสร้างแบบนะครับ
ใหญ่เตะเขาสูงเลย
ต่ำเขาทำงี้ครับเนี่ย ดูวิธีทำของช่างอ้อนนี่รู้สึกจะง่ายนะ ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งแล้วก็มาบวกกับตรงนี้ตัดต่ำคนนี้มายืนอยู่ใกล้ๆนี่กำลังสาธิตวิธีการตัดรองทรงต่ำ วิธีการสาธิตรองทรงต่ำนี่เราก็จะ ทำแบบนี้นะครับ แล้วให้ดูข้างๆแล้วก็ให้ดูข้างหลังนิดนึงตรงนี้จะหนีไปไหนล่ะ
ตอนข้างหลังกันเหลี่ยมนะครับ
ครับได้เลยครับสั่งได้เลยข้างหลังกันเหลี่ยม ครับนี่ครับสวัสดีครับ นี่มายืนคนนี้กำลังสอนช่างใหม่พอดี ช่างใหม่เขามาเชียร์ด้วย ช่างใหม่เขาเป็นคนดีของไอดอล แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะมาฝึกตัดเอง นะนี่รองทรงต่ำก็ทำงี้โดยใช้หวีสร้างแบบเฉียงตัดกับลำตัว ฟันหวีหงาย35องศา เฉียงตัดกับลำตัวอย่างนี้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 นะครับ โดยใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัว นี่เขาเรียกว่ารองทรงต่ำ นั่นต่ำแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้างหลังเขาจะกันเหลี่ยม เขาจะไม่ตัดนะเขาจะกันเหลี่ยม ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก แล้วกันเหลี่ยมทำงี้นี่ ดูนะครับเนี่ย ให้ดูชัดๆเลยตอนนี้มันไม่ใช่กันเหลี่ยม เขาบอกเขากันเหลี่ยมแล้วก็ถอดฟันเบอร์หนึ่งออก นั่น นั่น จริงๆกองเชียร์น่าจะยืนตรงนี้นะ
อืม
มายืนตรงนี้เราจะให้ดู นั่น เห็นไหมครับกันเหลี่ยมจะชัดมากเลยนั่น นั่นนะครับนะ นั่นกันเหลี่ยมครับนะนั่น สำหรับไอดอลคนนี้ที่เขาขอมาคือก็ให้ทำให้ดูข้างหลังกันเหลี่ยม ดูนะครับให้ดูชัดๆเลย เขาบอกว่าทำให้ดูบ้างอาจารย์อ้อนกันงาว่างั้นนะแล้วผมก็เลยทำให้ดูครับนี่พอดีมาพอดีเลย คนนี้เป็นคนดังมากเรียนอยู่โรงเรียนราชสีมาเนาะครับเนาะ
อ๋อสิ่งนี้พี่ไม่เลย
เทคนิคพี่ไมค์ครับผมพูดผิดครับขอโทษด้วยชาวเน็ตนะครับอย่าหัวเราะผมนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ทรงนี้100คนจะมีคนมาตัดประมาณ70คน เฉพาะทรงนี้ ดูข้างขวา แล้วก็ดูข้างขวาก็ใส่ฟันเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ใส่อย่างนี้แล้วก็ทัด
ขอที่มาคือ
นั่นเห็นไหมครับ
ขอที่มาคือว่า
นั่นแหละให้ FC เขาช่วยลุ้นหน่อยยกมือ3นิ้วให้ดูหน่อยครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ถ้ามาตัดผมครั้งแรกก็ดังเลยมาตัดร้านคนดัง
นั่นร้านคนดังช่างอ้อนบาร์เบอร์อ.อ้อนกันงาอยู่ใน YouTube อ่ะพิมพ์ดูได้เลยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครับนี่คือรองทรงต่ำครับรองทรงต่ำด้านหลังกันเหลี่ยม นะ ผมสาธิตให้ดูเฉพาะนี้กันตอนกันผมจะไม่สาธิตเพราะผมจะให้ดูข้างหน้าก่อนนี่ดูรองทรงต่ำเราใช้เบอร์หนึ่งตัดอย่างนี้ ถ้ารองทรงสูงหมายความว่าเราก็ตั้งสามเหลี่ยมอย่างนี้ ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงมันเป็นสามเหลี่ยมเรากะได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราเอาต่ำก็คือตั้งสามเหลี่ยมต่ำๆอย่างนี้แล้วก็ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงให้อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมมันจะเท่ากันพอดี นี่ ดูให้ชัดเลยนะครับทีนี้ให้ดูข้างหน้า มีอะไรฝากถึงผู้ที่ติดตามไลค์ตามแชร์บ้างไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ ถ้าไม่มีก็ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ลองทรงต่ำ ให้ดูรอบหัวเลยเดี๋ยวจะว่าปลดอีกนะ ให้ดูลองข้างหลังเป็นเหลี่ยมนะ ครับดูแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ สรุปให้ดูนะครับครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เมื่อตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ดูช่างใหม่เขาก็มายืนเชียร์อย่างดีเลยนะครับไม่บอกชื่อเขาหรอก นี่เห็นไหมครับตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ดูด้านหลัง ลองทรงต่ำกันเหลี่ยมครับ100 คนมีคนมาตัด70 คนขอบคุณครับสวัสดีครับ